คดีนี้ไปดูการจับนักพนันจับแบบครบขาเลย
สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจวรพลทัพพันธ์สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจับวงพนันได้
คุณตำรวจจับนักพนันดัมมี่มาก็ครบขาครับ4 คน 4 ขา มีนายคนนี้หัวหมอเถียงอยู่คนเดียว
ผมไม่ผิดยังไงไงผมก็ไม่ผิด
ไม่ผิดได้ยังไงเพราะเขาจับคุณมาจากในวงอ่ะ
ผมมีพยานว่าผมไม่ได้เล่น
ใครเป็นพยานให้คุณ
นี่ไงพยานผมจับไม่ได้อยู่แล้ว
แน่ใจนะว่าคนนี้เป็นพยานให้คุณอ่ะก็คนนี้เขาเป็นตำรวจ
ตำรวจ เฮ้ยแต่ยังไงก็จับไม่ได้
ทำไม
ถึงไอ้นี่เป็นตำรวจผมก็มีพยานเหลือ
ใคร
ไอ้นี่ไงพยานผม
ไอเนี่ยมันก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
จับแต่
สองตำรวจแล้วนะเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยนี่เอากับเขาด้วยเหมือนกันเหรอวะเนี่ยกูตำรวจสองคนนำมาเล่นดัมมี่เขาเนี่ยนะโอ้โหเฮ้ยยังไงก็จับผมไม่ได้
ทำไม
ผมยังมีพยานเหลืออีกอะ
พยานเพียงคนเดียว
เฮ้ยเพียงคนเดียวก็ถือว่าพยานนะทำไมนี่พยานของผมเลยนี่เป็นไงบอกเลย
ตกลงแน่ใจ
เอาแน่ใจเลยเนี่ย
คนนี้สารวัตรเลย
สักวันดีว้า
โอ้โหอันนี้ผมก็ตกใจเฮ้ย
ตำรวจ3 คนปลอมตัวมาเล่นดัมมี่กัน ทำไมต้องทำแบบนี้ จับไว้เลย ฆ่าให้ตายอย่าให้รอดขอถามอยู่คำเดียวเกลียดหน้าอะไรนักหนา ฆ่าพ่อตายเหรอ เอาไปประหารชีวิตเลย เอาไปเลย
โอ้ยพอ เหอะผมมาเห็นใจพี่ว่ะโอ้ยพี่ตำรวจก็นะผมถามบ้างพี่เกลียดอะไรเขาเนี่ย
เป็นพยานให้เขาชี้นี่ไงปรากฏว่าคนที่ถูกจับมาหนึ่งนั้นเป็นตำรวจอีก2 คนเป็นตำรวจเป็นฝ่ายตำรวจทั้ง3 คนบอกว่ามีผู้ต้องหาคนเดียว
วันหลังก็เล่นคนเดียวเลยไม่เคยได้ยินหรือไงอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
ขอขอบคุณดาบตำรวจวรพลคัดพันธ์สังกัดกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องเล่นไพ่กับตำรวจ3 คน